ห้า ปีกับการพัฒนาโรงเรียน ภายใต้การบริหารงานของนายอรุณกลิ่นทิพย์ขจร ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนประชานิคม จนได้ชื่อว่าเป็นผอ.นักพัฒนา โดยเริ่มจากปรับพื้นที่บริเวณหน้าโรงเรียน ถมดินเป็นที่จอดรถสำหรับผู้ปกครองรับส่งนักเรียน สร้างรั้วหน้าโรงเรียน ติดตั้งพระบรมฉายาลักษณ์สี่พระองค์หน้าโรงเรียน ถมดินปรับพื้นที่สวนป่าของโรงเรียน สร้างป้อมยาม สร้างร้านค้าบริเวณด้านหน้า ทำการขยายถนน สร้างโรงจอดรถจักรยานยนต์ของนักเรียน สร้างทางเดินเท้าพร้อมหลังคาจากหน้าโรงเรียนถึงอาคารเรียน ปรับปรุงสนามวอลเลย์บอล สนามฟุตซอล และสนามเปตอง ปรับพื้นที่หน้าห้องเรียนอนุบาล ต่อมาสร้างโดมนิคมครับ มีสนามเด็กเล่น และสนามหญ้าเทียมสำหรับเด็กๆอนุบาล อีกทั้งยังขยายห้องเรียนอนุบาล ให้มีห้องน้ำในตัวห้องเรียน ด้านหลังห้องเรียนมีแปลงผักแสงตะวัน สร้างโดมทองศิลป์พร้อมทั้งปูกระเบื้องและจัดสวนหย่อมด้านหน้า ปรับปรุงศาลาพวงสร้อย ปรับปรุงศาลาแปดเหลี่ยม สร้างจุดเช็คอินของโรงเรียน ปรับปรุงหลังคาเชื่อมระหว่างอาคารเรียน ปรับปรุงพระพุทธรูปประจำโรงเรียน สร้างอาคารคอม กสทช จัดหาคอมพิวเตอร์ให้นักเรียน สร้างบ่อปลาดุก และปรับปรุงโรงเพาะเห็ดนางฟ้า ปรับปรุงห้องน้ำพร้อมทั้งจัดบรรยากาศโดยรอบ สร้างหอน้ำและระบบผลิตน้ำประปาสำเร็จรูป ปรับปรุงทาสีอาคารเรียนและปรับปรุงห้องเรียน รวมถึงฝ้าเพดาน ระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน